อันนี้ช่างแต่งหน้ามาจากไหนคะเนี่ยคะจ้างช่างแต่งหน้ามาจากไหนคะ
สุรินทร์
<laughs> ใช่เหรอ โอ้ย ทาโร่นะแมนมาปิสเรนที่ใด เย่
กัวลาลัมเปอร์สุรินทร์ค่ะ
มอปีขแมไรนี่ขแมอีนาโต อีขแม ขแมสแรนเลย แมนเอง
มีก็พูดด้วยสิยังไม่พูดก็ไม่
มีคะ ช่างแต่งหน้าจ้างมาจากไหนคะ
ของบ๊อบบี้บราวน์
ใช่เห็นไหมมี ของมีต้อง Bobbi Brown หรือไม่ก็ Chanel
บ๊อบบี้บราวน์ smoky eye
Smoky Eye ของมีนะคะ เห็นไหมคะ
โอ้ยิ่งสี ยิ่งสีไปกว่าเก่าของแกอีกไหนบอกว่าจะเอาสีสว่าง
No, this one because she only got this color.
No.
And then this one nice is fine.
แต่งหน้าวันจันทร์แต่งสีหนึ่งวันอังคารสีหนึ่ง
No, this one beautiful.
วันอังคาร smoky eye พรุ่งนี้อะไรดีเนาะ
Smoking fire.
ฮะ
Smoking fire. <laughs> Today is smoky eye, tomorrow smoky fire. Come on, it's almost done.
มันบอก ไม่แต่งลาหูมันแต่งลาหูยิ่งกว่าเรา
No, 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 no. Promise, it's gonna beautiful.
นี่เขายังแต่งเลย ทำลาหู
เห็นไหม โอ
แล้วเพิ่มสีแดงน้อย
้ No.
คิ้วอ่ะสวยยอมรับคิ้วอ่ะสวยแต่บ้างตาไม่แตกต่างเก่า เลย
No, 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 no. Not finished yet.
เอา อันนั้นแหละเป็นลงขอร้อง
เห็นไหม Better.
นื้อตายแล้ว
No ยังไม่ใส่อันนั้นไง ยังไม่ put
อู้เหงื่อแตก
ยังไม่ put highlight ไง highlight. Where's the highlight?
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์ไฮไลท์เด้อ
ขอ highlight this, highlight this, highlight this ทำให้ หน้าดำปืด
glow
มันไม่ glow แล้วมัน
พี่นุชก็ไม่มีไฮไลท์เอาที่ปัดแก้มไหมอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน อันนี้ highlight highlight อันนี้มัน summer นะ
โอ้ ยิ่งกว่าละ
อ้าวทำไมเปิดมาได้ มีโอ้
ฝั่งนี้
ไม่เคยใช้ของ
เนี่ยเกิดตรงนี้จ้ะปิ้ง
หัว
อืม
จะเปลี่ยนถ้าร้อนออกจริงๆจะออกมาเปลี่ยนเสื้อนะไม่ได้เกรงใจใครทั้งนั้นนะวันนี้โอ้เสื้อมันก็อยู่นี่แหละ
มีคะอันนี้ไฮไลท์ตัวนี้มันทองไปนะมี
ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนจะเข้าวัดไปนะมี
อืม
มันเหมือนจะบูดาไปนะ
อย่าลืมน้ำผึ้งนะไปวัดน่ะเดี๋ยวก็เอาเงินใส่ซองเย็นนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
บุญดอก
อุ้ยทำไมมันร้อนน่ะ ต้องเปลี่ยนเสื้อเปล่าเนี่ย มีไม่ให้พูดพวกเราก็ยิ่งพูด
ไหน เห็นไหมมี งามนะมีเนาะ
สวยมากอือฮึ
สวยจริงมี มีคะลิปสติกลิปสติกเดี๋ยวเอาลิปสติกมาให้ใหม่
ลิปสติกอือฮึ
ลิปสติกนี้ไม่เหมาะกับนี้เดี๋ยว นี่ยิ้มยิ้มนิดนึงแบบนี้ เห็นไหมมีทาลิปสติกแบบนี้ก็พอแล้วมีเห็นไหม
อืม
ให้ไม่ดู
นะ เออมันก็สวยเรียบๆแต่มีมันต้องแกต้องใส่เนาะปากแดง
เดี๋ยวก่อน
อืม
หาแดงก่อน ส้มนิดนึง ไม่สีแบบนี้มันต้อง
มันมืดไป
นิดนึง
มันสวยแบบมืดๆอ่ะ เอาให้สว่างแบบนี้จะได้ดูเด็กขึ้น
โน
ตัวแก
อ่ะ
สี
เห็นไหม นี่ <laughs> เห็นไหมมีสวยแต่ต้องปัดมาสคาร่ามีมาสคาร่าไหมอ่ะ
มัสคาร่าไม่ได้เอามา
นู่นไปเอาอยู่ในกล่องของพี่นะเยอะเลยให้แก
ไม่ได้กรีดตา
นะคะ ช่างมาจาก กัมพูชาค่ะ
ไปไหนมา
มีหวีด้วยนะคะ
เหนื่อยวะ กินอะไรแล้วก็แล้วกินอะไรแล้วก็แล้วก็ไม่เห็นมีอร่อย อู้ผมยาวเร็วมากเลย ผู้ใดอีกผมก็ให้เลย สองครึ่ง สองครึ่ง สามครึ่งไปเสร็จ4 โมงเออมีแก๊สอยู่
พอแล้ว